ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมอังกฤษถึงใช้คำว่าฟุตบอลและอเมริกันถึงใช้คำว่า soccer คลิปนี้ Kru'Ball มีคำตอบครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า soccer มาก่อนนะฮะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับมนุษย์เราเนี่ยนะฮะมีกิจกรรมที่เราใช้เท้าเนี่ยเตะนะฮะอยู่เยอะมากๆเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้กำหนดเป็นกติกาสากลขึ้นมา เมื่อสมัยประมาณปี พันแปดร้อย นะครับตอนนั้นอังกฤษเริ่มมีมหาวิทยาลัยเข้ามาแล้ว แล้วเขาอยากจะเล่นกีฬานะครับโดยใช้เท้าเตะเนี่ยแล้วกำหนดเป็นกติกาสากลขึ้นมานะฮะก็เลยกำหนดเป็นกติกานะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่ณปัจจุบันมันก็คือฟุตบอลปัจจุบันนี้เองนะฮะแล้วอังกฤษสมัยนั้นนะครับก็ตั้งชื่อว่า Association Football นะครับเนื่องจากชื่อยาวไปฮะอังกฤษเขาก็เลยย่อจากคำว่า Association Football เหลือคำว่า Assoc นะครับแล้วประกอบกับคนอังกฤษสมัยก่อนชอบเติมคำว่า er r ลงไปนะฮะก็เลยเหลือเป็นคำว่า Assoccer Assocca นานไปนะฮะก็เลยเหลือเป็นคำว่า soccer อย่างเดียวนะครับทีนี้แล้วนะฮะคนอังกฤษนะครับก็เริ่มมีการอพยพนะฮะส่วนหนึ่งไปอเมริกา แล้วก็เอากีฬาตัวนี้ครับ soccer เนี่ยเอาไปเล่นที่อเมริกานะฮะนานวันเข้าคนอเมริกันก็เริ่มคุ้นเคยกับนะฮะความเป็น soccer มากขึ้นนะฮะก็เลยเรียกกิจกรรมกีฬานี้ว่า soccer นะครับแล้วก็เลยเรียกฟุตบอลดั้งเดิมที่สมัยก่อนอเมริกาก็มีการเตะฟุตบอลอยู่แล้วนะฮะเขาก็ยังเรียกว่าฟุตบอลนะครับเป็นการแยกประเภทไปนะฮะทีนี้นานวันเข้านะฮะคนอังกฤษก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกีฬานี้นะฮะอังกฤษถึงเรียกเหมือนกับอเมริกันเลย ก็เริ่มรู้สึกเป็นความชาตินิยม เพราะว่าเป็นคนคิดค้นกีฬานี้ขึ้นมานะฮะก็เลยกลับมาเรียกเป็นคำว่าฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับก็เลยทำให้คนอังกฤษเรียกกีฬาชนิดนี้ว่าฟุตบอล และคนอเมริกันเรียกว่า soccer นะครับพบกับความรู้ดีๆได้ใหม่นะฮะติดตามช่องครูไว้เลยครับ สวัสดีครับ